ไปดูนะคะ
ก่ออิฐเมื่อวานนะ
ขอ
นี่นะคะก่ออิฐเมื่อวานยังไม่ได้ฉาบ
อนุญาตนะคะขออนุญาตเข้าไปนะคะในบ้านนะคะ
ไม่รู้ว่าจะใส่
เมื่อวานนะคะ ตอนนี้
ยังไง
ทีมช่างของเรา
เขาใส่ตะข่ายเหล็กเหรอพี่หรือใส่อะไร
โอ้ทีมช่างของเราก็ค่ะ
ช่องลม
ใช้ ทำนะคะ การฉาบแค่ เมื่อวานไม่เต็มวันเลยนะคะ
ใส่ช่องลมนะคะไม่ใช่ตะข่ายเหล็กเนาะ
ฉาบแค่นี้นะคะ ไม่เต็มวันเลยนะคะ มาถึงก็ไปซื้อนะคะ ซื้อ ประตูนะคะ มาซื้อประตูนะคะ ซื้อประตูหน้าต่างเนาะ แล้วก็พากันฉาบ
เป็นใส่ช่องลมนะคะไม่ได้ใส่ตะข่ายเหล็กเนาะ
พากันฉาบนะคะแค่
เพื่อที่จะระบายอากาศนะคะการทำกั่บข้าว
ไม ถึงวันเนาะไม่ถึงวันนะคะก็
ให้มันออกไปข้างนอกเนาะ
เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ถึงวัน ไม่ถึงวันก็เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็จะมีงานทำต่อเพราะว่า ฉาบปูนเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะคะ เราก็มาดูนะคะ อัปเดตนะคะ บ้านของพี่ไทยบ้านนอกนะคะ ไม่ถึงวันนะคะ ไม่ถึงวัน ก็เรียบร้อยเลยนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะเนาะวันนี้ก็คงจะนี่ค่ะ เทพื้นเรียบร้อยนะคะ เทพื้นเรียบร้อย วันนี้ก็จะปูกระเบื้องนะคะได้นะคะ ได้รับกระเบื้องนะคะ จากบอสใหญ่ของเรานะคะเนาะบอสนาทีนะคะบอสนาทีนะคะ ได้ไปนะคะ ให้กระเบื้องมา ก็คงจะพอนะคะ คงจะพอกับการที่เรา นี่นะคะก็มันก็ค่ะ บ้านก็กระทัดรัดนะคะ บ้านก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ เป็น บ้านนะคะ บ้านเราก็จะเรียกว่า9ต้นเนาะ เสาก็จะเป็น9ต้นนะคะ เราก็จะอัปเดตกัน มันก็สบายเนาะก็ทำหลายคนเนาะ ทำหลายคนแล้ว มันก็แล้วเสร็จไวไวเนาะ นี่ก็จะเป็นประตูที่นะคะ ใสนะคะ แต่ก็จะถ้าทำแบบใส่ผ้าม่านเนาะ มันก็จะสวยนะคะ ตรงนี้ก็จะใส่ผ้าม่านเนาะ ใส่ผ้าม่าน อันนี้ก็จะใส่ผ้าม่านนะคะ ใส่ผ้าม่าน แต่ผืนนี้คงจะกว้างหน่อย เพราะว่าเป็นประตูใหญ่เนาะ เป็นประตูใหญ่ก็คงจะกว้างอยู่นะคะ เราก็ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องได้ใช้แล้วเนาะ ผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านนะคะ คงจะได้ใช้เนาะ นี่นะคะ วันนี้เราก็จะพากันเทนะคะ นี่ช่างจากจำปาดงหลายคนนะคะ จะมาพากันนะคะ เท ปูกระเบื้องนะคะ เพราะว่าเทปูนเรียบร้อยแล้วก็คงจะเป็นเท
นี่ค่ะ
ก็
ข้างใน
มีแล้วนะคะ มีกระเบื้องมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะ
เสื้อผ้า
กินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากที่นะคะ ทีมช่างนะคะ มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ก็คงจะได้ปูกระเบื้องกัน ปูกระเบื้องก็
เราปูกระเบื้องนะคะ
มีหลายคนเนาะช่างของเราก็คงจะ
วันนี้ก็คงจะช่วยกัน กระเบื้อง
เพราะว่างานก็
เบื้อง
เยอะอยู่เนาะ งานก็เยอะอยู่นะคะ แต่ กระเบื้องก็เห็นแล้วนะคะ ค่ะคุณนาทีนะคะ ไปเลือกซื้อมานะคะ ได้ครบแล้วคงจะพอนะคะ เพราะว่าสีก็สวยๆเข้ากับประตูนะคะ เข้ากับประตูหน้าต่างได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าสีเดียวกันเนาะ สีเดียวกันนะคะ เราก็
ค้างคาวเลยไปอยู่แทน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ทีมช่างของเราก็จะ มาช่วยกันนะคะมา เห็นมากหน้าหลายตาแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วก็เห็นมากหน้าหลายตาแล้ว ก็คงจะนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ บางทีบางท่านก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันมาเนาะหลังจากการนะคะ กินข้าวเช้าเสร็จเราก็คงจะได้ทำงานนะคะ ทีมช่างวันนี้แม่บุญถินก็คงจะได้นะคะ
เราต้องมารอ
เท่าที่จะทำได้นะคะ มี
สำเร็จไหม
ผสมปูนแล้วก็มีนะคะ การ หิ้วปูนหิ้วอะไรนี่แหละ พอทำได้เราก็ช่วยๆกันทำเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถินกกอก
เดี๋ยว รอ คนยกก่อน
รอเขาทำกับข้าวเสร็จก่อนเพราะว่า
ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อดูคลิปดูโฆษณาดูคลิปสั้นคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ
เอาออกหมด เอาออกมาตั้งไว้ข้างนอกนี่แหละ
ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เพราะว่า